ละน้อฟ้าห้องหำคำผู้หลวงดังยาวๆผู้สาวเล่าคือหอดอายให้พุ่นฝั่งเวียดนาม เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า ใส่เอ้ยคันว่า10 ปีลำคันว่า20 ปีลำจึงเห็นองค์มายำมังจนว่าเขาอันขึ้นเล่าจนว่าเล่าอันขึ้นเขาจึงเห็นเจ้าอ่างเทือเดียว คันว่าคันเดมาเห็นแล้ว จำนี้น้องขอไว้จำใจน้องขออยู่แผ่นดินนอทอมากฟ้าแผ่นฟ้านอมากมี สิขอเมียกะดูกดอง เฮ้ยอย่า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  ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแขกเต้าบินข้ามไปผู้หลวงสองดวงใจสองเฮา เวียดเล่าวประสันสางตั้งแต่ปางสิ่งสูงตีศัตรูกูเอาซา บาดว่าปลดปล่อยแล้วพากันสร้างพัฒนา อันนี้ก็ว่าซอยโฮ ฮิว เป็นไหนบ่าวเวียดนามอยู่ภายพ้น สิ้นเจ้าสบายบ่ นางอยู่เมืองสวรรค์
เก่งที่สุดจุดเด่นก็คือความมีเอกลักษณ์ของน้องนั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะนำเสนอนะคะสำหรับน้องได้ มาร้องลำใน ลำคอนสวรรค์ โอ้น้องคำหล้าของเราลำคอนสวรรค์น้องก็ลำได้นะคะเก่งจังเลยน้องคำหล้าความสามารถมากมายเหลือเกินสู้ต่อไปนะสาวน้อยคำหล้า จำปาเมืองสวรรค์ ถ้าน้องคำหล้าได้ร้องเพลงนี้บนเวทีใหญ่อย่างเวทีของเพชรลำเพลินนะคะแล้วก็เพิ่มเสียงดนตรีเสียง อะไรที่มันมากมายกว่านี้นะคะการโชว์ลำคอนสวรรค์ของน้องก็น่าจะเป็นจุดเด่น สำหรับเพชรลำเพลินได้เป็นการเสริมความหลากหลาย ความแตกต่าง
ลาน้องละครนะคะก็จะขึ้นเหนือเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
ในวงการหมอลำนะคะ แอดคิดว่านะคะยังไม่มีหมอลำคณะไหนหรือว่าคณะดังๆยังไม่เคยเอาลำสีทันดรขึ้นมาโชว์นะคะ
วันนี้สิมาลำคอนสวรรค์ สาวเล่าเบาเวียด
อันนี้ก็เป็นการโชว์วัฒนธรรม ของฝั่งทางประเทศลาวนะคะ วัฒนธรรมอันสวยงามนะคะ คือไหนๆน้องก็เป็นสาวจำปาเมืองลาวแล้วก็ มาแสดงทางนี้มาจะเอาดีจะมาเด่นมาดีที่ประเทศไทยก็นำวัฒนธรรมของบ้านเมืองตัวเองมาด้วยนะคะ บางอย่างมันก็ ดีก็ควรจะส่งเสริมกันและกันนะคะ ไหนๆก็เป็นบ้านพี่เมืองน้อง ทำได้ดีมากๆเลยสักวันนะ โอกาสเป็นของน้องแล้ว น้องจะประสบความสำเร็จ
เฮ้ยอย่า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 
สู้ๆนะคะ น้องคำหล้าคนเก่ง
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า โอ้โอ ละน้อ ฟ้าห้องหำคำผู้หลวงดังยาวๆผู้สาวเล่าคือหอดอายให้พุ่นฝั่งเวียดนาม เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า ใส่เอ้ยคันว่า10 ปีลำคันว่าเศร้าปีลำจนเห็นองค์มายำมังจนว่าเขาอันขึ้นเล่าจนว่าเล่าอันขึ้นเขาจึงเห็นเจ้าอ่างเทือเดียว คันว่าคันได้มาเห็นแล้ว จำนี้น้องขอไว้จำใจน้องขออยู่แผ่นดินนอทอมากฟ้าแผ่นผ้านอมากมีสิขอเมียกระดูกดอง เฮ้ยอย่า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  ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแขกเต้าบินข้ามไปผู้หลวงสองดวงใจสองเฮา เวียดเล่าวประสันสางตั้งแต่ปางสิ่งสูงตีศัตรูกูเอาซา บาดว่าปลดปล่อยแล้วพากันสร้างพัฒนา อันนี้ก็ว่าซอยโฮ ฮิว เป็นไหนบ่าวเวียดนามอยู่ภายพ้น สิ้นเจ้าสบายบ่ นางอยู่เมืองสวรรค์ลาวคิดทอดหลายที่สายเอ่ยสายเคยมาหาสื่อ ห้อยปังไปขายส่งน้องกะซื้อเครื่องใส บางเถื่อกะสาบสองมาตั้งแต่เวียดนาม เฮ้ยอย่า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  เดี๋ยวนี้สอง มัน จันสัวนิรันดร์การอย่าลืมสัญญาใจเบาแดบใจเคยเว้ามียังพากันกล่าวป้นใจทางมิตรภาพสามัคคีแบบพิเศษและหอบด้านเมืองบ้าจึงหงเฮือง เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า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  ขอให้ความรักเฮานี่
คนอะไรร้องเพลงเสียงหวานนะคะ เสียงใส ล่องเสียงโอ้โห ดีมากเลยน้องคำหล้า ยิ่งฟังยิ่งเพราะ ยิ่งฟังยิ่งอยากติดตาม ความมีเสน่ห์ ความมีเอกลักษณ์ของน้อง เสียงน้องดีมากๆนะคะ ที่แน่ๆ น้องร้องเพลงได้หลายแนวไม่ว่าจะเป็นหมอลำหรือลำคอนสวรรค์นะคะ ลำคอนสวรรค์ก็ดูดีนะคะ ดูน่ารัก ดูอ่อนหวาน ส่วนร้องเพลงก็เสียงน้องก็ฟังสบายๆ จริงๆแล้วแอดว่าน้อง
ทางในสวัสดีน้องกันละกันเด้ อกับผลงานเพลงสาวสวรรค์ถืกต้ม
นะคะ ต้อง
จะได้กระฝากกดไลค์กดติดตามน้ำในเด้อเนาะน้องสาวลาลำละครเนาะ
ร้อง อยากให้น้องร้องตามที่น้องเคยร้องนั่นแหละ
กลับไปหาชมรับฟังเลยเนาะ
แอดว่าดีแล้ว ไม่ต้องไปเปลี่ยนแนว ช่วงนี้ น้องไม่ต้องเปลี่ยนแนวเลย ไม่ต้องเปลี่ยนแนวให้เหมือนใคร แค่น้อง เพิ่มแค่ความมั่นใจแล้วก็เปล่งเสียงให้ แบบเปล่งพลังเสียงออกมาให้สุดไปเลยนะคะ ไม่ต้องกักไว้นะคะ เสียงน้องปล่อยออกมาเลย แค่นี้ก็เพราะแล้ว ความนะคะ ความตั้งใจของน้องก็มีมากอยู่แล้ว ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องคำหล้าของเรานะคะ ให้สู้ๆต่อไป
จากสวรรค์
สุดท้ายดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
คุณเธออาย มาเด้อ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ใจ มายามผู้บ่าวเวียงจั นทน์ ของภาคของ ทางไทยสวัสดีน้องกันละกันเด้อกับผลงานเพลงสาวสวรรค์ถืกต้มจะได้กระฝากกดไลค์กดติดตามน้ำในเด้อเนาะน้องสาวลาลำละครเนาะกลับไปหาชมกันฟังเลยเนาะ น้องจากรถมา จากสวรรค์พุ่นเธออายมาด้วยความมั่นใจ มายามผู้บ่าวเวียงจันทน์ ของภาคของต้น ของงามงอนคือสิ้นสวรรค์ เอาไปต้อนแม่ยาเวียงจันทน์นั่นก็คือปิ้งไก่ใหญ่ มาจากสวรรค์ผ่านเซโน และท่าแขกจิตใจน้องเริ่มแปลงฮอดท่าแขกโทรบ่ฮับสาย ฮอดปากกระดิ่งโทรไปหาสัญญาณขาดไป ฮอดพระบาทผลสันทางไกล หัวใจน้องเริ่มกังวล ฮอดคิวรถเมล์นครหลวงเวียงจันทน์นั้นถามคนหู จากกันว่าอายมีเมียและลูกสองคน บ่อยากเสียใจ จึงตามไปให้หายกังวล เห็นอายเอาลูกสองคน ถึกเมียให้จึงขา สั้น อกหักอย่างแห้งเมารถเมล์คืนบ้าน หักแท้น้องเบาเวียงจันทน์ต้มผู้สาวสวรรค์ มีลูกมีเมียยังมาลวงหลอกกันต้มผู้สาวสวรรค์ต้มคักต้มแน่ต้มน้องจนเปื่อย ฮอดคิวรถเมล์นครหลวงเวียงจันทน์นั้นถามคนหู จากกันว่าอายมีเมียและลูกสองคน บ่อยากเสียใจ จึงตามไปให้หายกังวล เห็นอายเอาลูกสองคน ถึกเมียให้จึงขา สั้นอกหักอย่างแห้งเมารถเมล์คืนบ้านหักแท้น้องเบายังจันต้มผู้สาวสวร มีลูกมีเมียยังมาลวงหลอกกันต้มผู้สาวสวรรค์ต้มคักต้มแน่ต้มน้องจนเปื่อย ทุกท่านน้องสื่อ ลาลำละครมาจากบ้านเจกเหนือเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้สิมาลำคอนสวรรค์สาวลาวเบาเวียดเนาะ โอ้ ละน้องฟ้าห้องหำคำผู้หลวงดังยาวๆผู้สาวเล่าคือหอดอายให้พุ่นฝั่งเวียดนาม เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า ใส่เอ้ยคันว่า10 ปีลำคันว่า20 ปีลำจึงเห็นองค์มายามมังจนว่าเขาอันขึ้นเล่าจนว่าเล่าอันขึ้นเขาจึงเห็นเจ้าอ่างเถื่อเดียว คันว่าคันเดมาเห็นแล้ว จำนี้น้องขอไว้จำใจน้องขออยู่แผ่นดินนอทอมากฟ้าแผ่นผ้านอมากมีสิขอเมียกระดูกดอง เฮ้ยอย่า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  ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแขกเต้าบินข้ามไปผู้หลวงสองดวงใจสองเฮา เวียดลาวประสันสางตั้งแต่ปางสิ่งสูงตีศัตรูกูเอาตา บาดว่าปลดปล่อยแล้วพากันสร้างพัฒนา อันนี้ก็ว่าซอยโอ้ ฮิว เป็นไหนบ่เวียดนามอยู่ภายพ้น สิ้นเจ้าสบายบ่ นางอยู่เมืองสวรรค์ลาวคิดหอดหลายพี่สายเอ่ยสายเคยมาหาซื้ ห้อยฟังไปขายส่งน้องกะซื้อเครื่องใส บางเถื่อกะสาบสองมาตั้งแต่เวียดนาม เฮ้ยอย่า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  เดี๋ยวนี้ต้อง มัน จันสัวนิรันดร์การอย่าลืมสัญญาใจเบาแดบใจเคยเบา มียังพากันกล่าวมนใจทางมิตรภาพสามัคคีแบบพิเศษและหอบด้านเมืองบาจึงหงเฮือง เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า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  ขอให้ความรักเฮานี่